Yeah, we.
บาโจโพ และเลโจ โอเคโอเคอูแดโพ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ครับพี่บุคลีนามีจาแล
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับโอ้วันนี้ทักทายกันไวนิดนึงนะครับเพราะว่าคิดถึงน้องๆมากนะครับไม่ได้เจอกัน3วันเต็มๆเลยนะครับกับวันหยุดอีก2วันนะครับรวมแล้วก็หลายวันเลยนะครับที่เราไม่ได้มาเจอกันในรายการสดนะครับแต่ก็มีพี่ชายใจดีของเราพี่ชูอีฟนะครับมาจัดรายการในวันศุกร์แทนนะครับและเวลาของเราก็เปลี่ยนไปด้วย
อ๋อ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่แล้วครับ อ๋อใช่
กูจริง เวลาของเรานะครับจากเดิมที่เคยออกอากาศนะครับช่วงเวลาประมาณ 17 นาฬิกา
5 โมงเย็น
ประมาณ 5 โมงครึ่งนะครับ
ใช่ครับ
ถึงประมาณ 6 โมง 17 นาฬิกา25 นาทีนะครับถึง
ครับ
17 นาฬิกาเท่าไหร่ครับ50 นาทีโดยประมาณนะครับก็เปลี่ยนมานะครับเป็นเวลา
50 นาทีครับ
16 นาฬิกา40 นาทีนะครับถึง
ครับ
17 นาฬิกา15 นาทีโดยประมาณเช่นเดียวกันนะครับก็ครึ่งชั่วโมงนะครับที่เราจะมาพบกันในรายการเบาตัวน้อยนะครับน้องๆก็ที่อาจจะรอที่จะติดตามรับชมเวลาเดิมนะครับน้องๆก็จะเจอหน้าของพี่อับดุลอาดีมพี่อับดุลฟัตตาห์นะครับ
เบาตัวน้อย ใช่ ใช่แล้วครับ
แทนรายการเบาตัวน้อยนะครับเพราะว่ามีการสับเปลี่ยนเรื่องของเวลากันเล็กน้อยนะครับก็ในวันนี้นะครับไม่แน่ใจว่ามีน้องๆที่ติดตามรับชมรายการเบาตัวน้อยอยู่หรือเปล่า
เวลานิดหน่อย อ๋อ
เพราะว่าเวลาเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าตอนนี้น้องๆเนี่ยอยู่ในช่วงเวลากำลังเดินทางกลับบ้านนะครับหรือว่าถึงบ้านแล้วเนี่ยก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยส่งข้อความมาส่งเสียงนะครับผ่านมาทางรายการหน่อยว่าเอ๊ะช่วงเวลานี้น้องๆที่ติดตามรับชมรายการของเราเป็นประจำเนี่ยนะครับ
ใช่แล้ว อืม ส่งเสียงมาหน่อย ใช่แล้ว
ยังสามารถที่จะดูรายการของเราเนี่ยได้อยู่หรือเปล่า
ใช่ใครยังไม่ถึงบ้านโทรมาบอกด้วยก็ได้นะครับ
ครับใครยังไม่ถึงบ้านแล้วก็แอบติดตามรับชมนะครับผ่านแท็บเล็ตมือถือนะครับหรืออะไรก็ตามที่สามารถติดตามรับชมได้นะครับก็โทรมาแจ้งให้ทราบนิดหนึ่งนะครับจะได้รู้ว่าเอ๊ะมีช่วงนี้มีน้องๆได้ติดตามรับชมรายการหรือเปล่านะครับว่าแต่ว่ากูจริงนะครับเหมือนว่ากูจริงได้เกริ่นอะไรเป็นภาษาแปลกๆนะครับ
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับ ใช่แล้ว ใช่ กูจริงอ่ะ
น้องๆจะรู้เรื่องหรือเปล่ากูจริง
กูจริงฝึกภาษากะเหรี่ยงอยู่ครับพี่บุคอลีครับ
เขาเรียกว่าภาษาปากกายอ
อ้าวเหรอ ภาษาปากากยอครับพี่บุคอลี
ภาษาปากายอนะครับ
ปากายอนามีจ้าแหละนามีจ้าแหละ
ครับ แปลว่า
แปลว่าคุณชื่ออะไรจ๊ะ
เก่งมากเลยโอ้กูจริงไปเรียนรู้มาจากไหนอะครับอย่าบอกนะว่ากูจริงแอบติดกระเป๋าไปกับพี่บุคลีด้วยอะครับ
ใช่แล้ว ใช่ครับแต่อาจจะอยู่ในถุงนะครับ
เอาละครับเอาละครับมีสายสดสายแรกโทรเข้ามาไม่รู้ว่าเป็นน้องจากปากกายอหรือเปล่านะครับรับสายสดกันก่อนครับครับสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับครับนามีจ้าแหละ คือน้องงงอะนะครับนามีจาแหละแปลว่าชื่ออะไรอ้าวนะครับน้องชื่ออะไรครับ
เจ้ากระนี่ครับ
อ๋อน้องกอดรีแสดงว่าน้องกอดรีก็กลับไปดูรายการที่บ้านทันนะครับน้องกอดรีไปโรงเรียนมาด้วยแล้วก็กลับถึงบ้านแล้วใช่ไหมครับ
โกดอลี่นะครับ
ใช่ครับ
โอ
โอ้
แสดง้ว่าเวลานี้น้องๆก็ยังติดตามรับชมกันได้อยู่นะครับเอาล่ะครับน้องกอดรีครับวันนี้พี่โครีจะชวนน้องๆพูดคุยถึงเรื่องสำคัญมากเลยนะครับชื่อตอนในวันนี้นะครับยังไม่ได้ขึ้นที่หน้าจอชื่อตอนว่าคำพูดที่ดีเลิศ
เยี่ยมไปเลยครับ อ
เอ๊ะแล้วมันืเกี่ยวอะไรกับการนำเสนอภาษาปากายอภาษากะเหรี่ยงนะน้องกอดรีครับคำพูดที่ดีเลิศเนี่ยน้องกอดรีลองนึกสิครับลองเดาสิว่าเอ๊ะคำพูดที่ดีเลิศเนี่ยมันน่าจะเป็นคำพูดอะไรพูดยังไงอะครับน้องกอดรีครับ
ม
การให้สลามครับ
มาชาอัลลอฮ์
การให้สลามครับพี่คนที่ถามเหตุผลนิดนึงแล้วกันครับน้องกอดรีครับทำไมถึงคิดว่าการให้สลามเนี่ยเป็นคำพูดที่ดีเลิศล่ะครับ เพราะอะไรครับ
เป็นคำพูดของชาวสวรรค์ครับ
โอ
มาชาอัลล้อฮ์ใช่แล้วครับ
เหตุผลดูดีมากเลยเป็นคำพูดของชาวสวรรค์นั่นเองเยี่ยมไปเลยครับน้องกอดรีครับคำตอบที่น้องตอบมาเนี่ยไม่ผิดทั้งหมดนะครับแต่อาจจะมีคำตอบที่เอ๊ะมันจะถูกกว่าหรือเปล่าเพราะว่า
ใช่แล้ว อืม มันจะเป๊ะกว่า
มันเป๊ะกว่านะครับเอาละครับน้องกอดรีครับการให้สลามนั้นเป็นสิ่งที่จะเพิ่มความรักด้วยใช่ไหมครับน้องกอดรีครับ
ใช่แล้ว
ใช่ครับ
พี่คดีเคยได้ยินเป็นเหมือนสโลแกนของฮะดิษบทหนึ่งที่บอกว่าสลามรักศรัทธาสวรรค์
อืม โอ
โอ้น้องกอ้ดรีเคยได้ยินไหม
เคยครับ
สลามรักศรัทธาสวรรค์แปลว่าอะไรครับน้องกอดรีครับ
เพราะว่าอะไร
ให้เราเรียงประโยคให้ถูกต้องเหรอครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ๋อนะครับเป็นหะดีษท่านนบีนั่นเองนะครับหมายถึงว่าสลามเนี่ยจะเกิดความรักและความรักเนี่ยนะครับก็จะเกิดเขาเรียกว่าศรัทธาและศรัทธาก็จะทำให้ได้เข้าสวรรค์เพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ใช่ไหมครับว่า
อ๋อ ใช่แล้ว ความศรัทธา มาชาอัลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
จะยังไม่มีคนหนึ่งคนใดเนี่ยได้เข้าสวรรค์จนกว่าจะศรัทธา
อืม อ้อ
และจะยังไม่ศรัทธาจนกว่าจะรักใคร่กัน
ใช่แล้ว
แล้วให้จะบอกให้เอาไหมว่าสิ่งไหนที่ทำและเกิดความรักใคร่ซึ่งกันและกันท่านนบีก็บอกว่าอัฟชุสซาลามาบัยนะกุมแปลว่าจงแพร่สลามระหว่างพวกท่านเข้าใจหรือยังครับน้องกอดรีครับ
ให้สลาม มัก
เข้าใจแล้วครับ
สลามรักศรัทธาสวรรค์เยี่ยมไปเลยครับน้องกอดรีครับยังมีใครที่นั่งอยู่ด้วยกันหรือเปล่าครับน้องกอดรี
อืม
ไม่มีครับ
ไม่มีวันนี้มาคนเดียวนะครับน้องกอดรีครับวันนี้พี่คอรีอยากจะให้น้องกอดรีเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องของเราหน่อยพี่คอรีอยากจะแจ้งข่าวนะครับในทุกโอกาสที่พี่คอรีได้มีโอกาสนะครับว่าตอนนี้มีคนเนี่ยเข้ารับอิสลามเพิ่มและที่สำคัญเนี่ยเป็นเบ่าตัวน้อยด้วย
อ้าว ครับผม โอ
โอ้นะค้รับเป็นเบ่าตัวน้อยนะครับที่อายุน้องกอดรีอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สุดยอดเลยครับพี่บุคอลี
7 ขวบครับ
โอ้รุ่นเดียวกันเลยรุ่นเดียวกับน้องกอดรีเลยนะครับคือคุณแม่ของน้องเนี่ยนะครับเข้ารับอิสลามนะครับน้องก็เลยเข้ารับอิสลามไปด้วยเลย
โอ้โห อืม ครับ
ครอบครัวนี้ก็จะเป็นครอบครัวอิสลามครอบครัวแรกนะครับของเรียกได้ว่าหมู่บ้านปากายอหรือว่าหมู่บ้านกุยเคอเนี่ยนะครับเป็นการสร้างครอบครัวด้วยกับอิสลามครอบครัวแรกเลยน้องกอดรีครับได้ยินข่าวอย่างเงี้ยน้องกอดรีอยากจะฝากข้อความอะไรถึงน้องคนนี้ครับ
สร้างบ้านแห่งอิสลาม มาชาอัลลอฮ์
เขาเข้ารับอิสลามอายุเท่ากับ
ดีใจด้วยครับ
ดีใจด้วยนะครับมีอะไรอีกไหมครับ
อืม
ขออัลลอฮ์ประทานความเมตตาครับ
มาชาอัลลอฮ์อามีนอาม
โอ้เยี่ยมมากเลยนะครับเดี๋ยวยังไงข้อความขอีงน้องกอดรีเนี่ยต้องไปถึงอย่างแน่นอนครับอินชาอัลลอฮ์ครับ
น อินชาอัลลอฮ์ครับ
ครับขอบคุณน้องกอดรีมากเลยนะครับเป็นคำพูดที่ดีเลิศจริงๆนะครับยังไงโอกาสหน้าโทรมาพูดคุยกันใหม่นะครับ
ครับ
ครับญะซากัลลอฮุคอยรอนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
จบไปสายแรกกับน้องกอดเดรี่นะครับแฟนพันธุ์แท้จริงๆเปลี่ยนเวลาก็ยังติดตามรับชมได้เหมือนเดิมเลยครับกูจริงครับ
ขอดาลีครับ ใช่แล้ว ใช่ครับ
คำพูดที่ดีเลิศ
ครับผม
ถามกูจริงบ้างดีกว่ากูจริงคิดว่าคำพูดที่ดีเลิศเนี่ย มันจะต้องพูดยังไงพูดภาษาอะไรแล้วต้องใช้คำว่ายังไงอะครับกูจริงครับ
อืม เอ น่าจะเป็นคำที่พูดเพราะๆหรือเปล่าครับพี่บุคอลี
คำพูดเพราะยังไงอะครับกูจริงเช่น
เอพูดสวัสดีครับอย่างเงี้ยครับ
อ๋อต้องมีครับลงท้าย
สลามอะลัยกุมครับครับ
ต้องมีอัสสลามุอะลัยกุมแล้วก็มีครับลงท้ายอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
โอ้นะครับเป็นคำพูดที่ดีเลิศจริงหรือเปล่าน้องๆคงอยากจะรู้กันแล้วนะครับจริงๆแล้วคำตอบก็อย่างที่บอกว่าเอ๊ะไม่ได้ผิดทั้งหมด
อืม ครับ
นะครับแต่มันจะมีคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะครับอยู่คำตอบเดียวเท่านั้นเองนะครับแต่ตอนนี้นะครับพี่คลีอยากจะให้น้องๆที่ติดตามรับชมรายการของเรานะครับได้โทรเข้ามากันเยอะๆก่อนนะครับจะได้รู้เอ๊ะนอกจากน้องกอดรี่แล้วเนี่ยยังมีน้องคนอื่นๆเนี่ยนะครับได้ติดตามรับชมรายการของเราเนี่ยเหมือนเดิมหรือเปล่าถึงเวลาจะเปลี่ยนไปแต่ดูซิว่าหัวใจจะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า
ครับผม ครับ ใช่แล้ว โอ้โหคำคมอีกแล้วนะครับพี่บุคอลี
คอนเซปต์นะครับคล้ายๆกับรายการใต้ร่มเงาอิสลามนะครับถ้ามีน้องติดตามรับชมรายการอยู่นะครับและอยากจะโทรมามีส่วนร่วมเนี่ยโทรเข้ามาเลยนะครับในหัวข้อคำพูดที่ดีเลิศนะครับแวะกันนิดนึงครับคุณจริงครับอินชาอัลลอฮ์ในวันพรุ่งนี้และวันถัดๆไปเนี่ยนะครับอาจจะมีภาพบรรยากาศนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับในเขาเรียกว่าเป็นทริปเล็กๆนะครับที่พี่บุคลีนะครับรวมถึงคณะทีมงานดาวะเนี่ยนะครับได้ออกไป
ดีเลิศ ครับผม โอ้ ครับผม
เอาอิสลามเนี่ยไปบอกนะครับกับชาวเขาชาวกะเหรี่ยงนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าอุปสรรคอันแรกๆคือเรื่องของภาษาครับกูจริง
อืม ใช่แล้วครับ
เพราะว่าภาษาเนี่ยใช้ไม่เหมือนกันครับกูจริง
อืม
หลายๆคนอาจจะนึกว่าเอ๊ะอยู่ในประเทศไทยเนี่ยก็อาจจะพูดแบบเป็นชาวดอยชาวเขาที่พูดไม่ค่อยชัดเฉยๆแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยกูจริงเองก็เคยไปสัมผัสมาเหมือนกันใช่ไหมครับ
ไม่ค่อยชัด ใช่แล้วครับกูจริงก็ต้องไปเรียนภาษาเขาด้วยอะครับพี่บุคอลี
เป็นยังไงบ้างกูจริง นะครับต้องเริ่มนับ 1 2 3กันใหม่เลย
ถึงจะคุย ใช่
อย่างจะถามว่าไปไหนเนี่ยกูจริงจำได้ไหมศัพท์ไปไหนพูดว่ายังไง
อืม ชีเทอร์โกขา
<laughs> กูจริงคุ้นๆกับประโยคนี้นะครับไปไหนเขาถามว่าแลเลอลอ
กูจริงจำไม่ได้อะครับ แลเลอร์ล่อใช่แล้วครับ
นะครับ ไม่ใกล้เคียงกับภาษาไทยเลยกูจริงเห็นไหม
ใช่แล้ว
แลเลอลอเนี่ยแปลว่าไปไหนในขณะที่ภาษาไทยบอกว่าไปไหนนะครับคือต่างกันมากเลยนะครับอันนี้เป็นอุปสรรคอันนึงกูจริง
ไปไหนมา อ่ะ คล้ายกับภาษามาลายูปะครับพี่บุคอลี
น่าจะ
ยีมานอ
มีคำศัพท์คล้ายๆกันนะครับนี่มีคำศัพท์ที่เผอิญว่าในช่วงการเดินทางครับกูจริงครับเรามีคนที่พูดภาษามาลายูเนี่ยได้ร่วมเดินทางไปด้วย
แลเลอร์ล่อยีมานอ ครับ โอ้
แล้วก็มีประโยคนึงที่สร้างความเขาเรียกว่าประหลาดใจให้กับเขามากเลย
ครับผม
ประโยคที่บอกว่า โอมีวิลี
โอมิวิลี่
นะครับโอมีวิลี่นะครับแปลว่าทานข้าวแล้ว
โอ้
โอมีวิลี่ทานข้าวหรือยังเนี่ยนะครับ
โอมิวีโอมิวะ
ประมาณนั้นนะครับซึ่งความหมายมันกลายเป็นอะไรเนี่ยคนมาลายูเขาจะรู้นะครับ
ครับ
แปลว่าขอปลาขออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับซึ่งมันมีความหมายเหมือนกันแต่คนละความหมายกันนะครับอันนี้เป็นเรื่องของภาษาเลยนะครับ
อ๋อ ครับผม
แต่ภาพรวมนะครับรอยยิ้มที่เราได้มอบให้จากความจริงใจนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าความมุ่งหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์ที่จะทำให้ฮิดายะห์เนี่ย
ครับ
ได้เข้าไปในหัวใจของแต่ละคนเนี่ยนะครับนั่นแหละครับเป็นคำพูดที่ดีเลิศ
อ
ไปืดูกันเลยดีกว่าว่าอายะกุรอานในวันนี้นะครับเกี่ยวอะไรกับเรื่องที่พี่คอลีได้พูดอยู่นะครับอายะกุรอานในวันนี้เกี่ยวข้องกับคำพูดที่ดีเลิศยังไงครับตอนนี้น้องๆคงพร้อมกันแล้วใช่ไหมครับไปดูกันได้เลยครับว่าอายะกุรอานในวันนี้คำพูดที่ดีเลิศที่น้องๆตอบกันมาเนี่ยถูกต้องหรือว่าใกล้เคียงแค่ไหนครับไปดูกันเลยครับเชิญเลยครับ
ม ครับ
ขึ้นมาที่หน้าจอของน้องๆท่านผู้ชมแล้วนะครับเป็นอายะกุรอานส่วนสั้นๆนะครับไม่ยาวมากพี่คอยเชื่อว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินบ้างนะครับที่มีอิหมัมเนี่ยนำมาอ่านอัลกุรอานในการละหมาดนะครับก็เป็นอายะที่คุ้นๆนะครับเอาละครับไปดูอายะกุรอานแล้วก็อ่านตามไปพร้อมๆกันเลยนะครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรอญีม
โอ้เยี่ยมเลยครับ อ๋อใช่แล้วครับ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรอญีม
วะมันอะห์ซะนุ
วะมันอะห์ซะนุ
กอลัม
กอลัน
มิมมันดะอาอิลัลลอฮ์
มิมมันดะอาอิลัลลอฮ์
วะอามิลศอลิฮะ
วะอามิลศอลิฮา
วะกอละอินนะนี
วะกอละอินนะน
มินัลมุสลิมีน
ี มินัลมุสลิมีน
นะครับกันนี้ก็เป็นอายะกุรอานที่น่าจะคุ้นๆกันนะครับซึ่งบางสถาบันเนี่ยเขาเอาอายะกุรอานอายะนี้เป็นสโลแกนของสถาบันเลยนะครับเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของสถาบันเลยว่าสถาบันนี้จะต้องอยู่ภายใต้อายะกุรอานอายะนี้แหละครับที่บอกว่าวะมันอะห์ซะนุกอลัมมิมมันดะอาอิลัลลอฮ์วะอามิลศอลิฮะวะกอละอินนะนีมินัลมุสลิมีนคุ้นคำไหนบ้างครับกูจริงคุ้นไหม
อืม ครับ อืม อืมอามาลันซอลิฮาครับ
มีไหม อามาลันซอลิฮะรู้ความหมายหรือเปล่า
ว่าทำดีครับ
เก่งมากครับคุณงามความดีนั่นเองนะครับวะมันอะห์ซะนุกอลัมมิมมันดาอิลัลลอฮ์เป็นคำถามที่ไม่ต้องการคำตอบนะครับคำถามถามว่าแล้วใครเล่าที่จะมีคำพูดที่ดียิ่งกว่าบุคคลที่เรียกร้องไปสู่อัลลอฮ์
อืม ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับไม่มีใครที่จะมีคำพูดที่ดีเลิศยิ่งกว่าบุคคลที่เรียกร้องไปสู่อัลลอฮ์แสดงว่าการเรียกร้องไปสู่อัลลอฮ์ครับกูจริงเป็นคำพูดที่ดีเลิศมากที่สุดเลย
ใช่แล้ว ครับผม อ
นะคืรับนักวิชาการอาจจะบอกว่าการกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์เนี่ยเป็นคำพูดที่ดีเลิศนะครับนี่ก็เป็นการ
ม ครับ ประเสริฐที่สุด
เรียกร้องไปสู่อัลลอฮ์ทั้งสิ้นเลยนะครับไม่ว่าจะอยู่ชนชาติใดภาษาไหนเนี่ยนะครับหากว่าเรานั้นได้มีโอกาสได้เรียกร้องผู้คนเนี่ยไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากูจริงครับ
อืม ครับ ครับผม
นับว่าเป็นคำพูดที่ดีเลิศที่สุดเลย
อืม
นะครับวะอามิลาซอลิฮายังไม่จบแค่คำพูดที่ดีเลิศนะครับ
ม ครับ
อยากจะเป็นคนดีเนี่ยนะครับก็ต้องทำดีไปด้วยวะอามิลาซอลิฮาต้องมีอามันปฏิบัติคุณงามความดีทั้งหลาย
ความดีใช่แล้ว
วะกอละอินนะนีมินัลมุสลิมีนและก็บอกให้กับผู้คนได้รับรู้ว่าแท้จริงฉันนั้นเป็นหนึ่งในบรรดาผู้ที่น้อมรับพระบัญชาของอัลลอฮ์หรือเป็นมุสลิมนั่นเอง
อือหือ
3 ประการ
โอ้ สุดยอดเลยครับ
ประการแรกคือ ต้องเขาเรียกว่าเรียกร้องไปสู่อัลลอฮ์
อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
นะครับ ประการต่อมาคือปฏิบัติคุณงามความดีนะคีรับและประการต่อมาก็คือกล่าวกับผู้คนว่าเรานั้นเป็นผู้ที่นอบน้อมต่ออัลลอฮ์นั่นเองเป็นมุสลิมนั่นเองนะครับประกาศให้ชัดเลยนะครับดังนั้นตัวอย่างหนึ่งที่พี่คอรีได้สัมผัสนะครับเล่าเป็นประสบการณ์ให้กับกูจิงและก็น้องๆที่ติดตามรับชมรายการได้ฟังกันเลยละกันครับซึ่งพี่คอรีเห็นเหมือนเป็นโลโก้นะครับขึ้นอยู่ด้านบนของหน้าจอน้องๆที่ติดตามรับชมรายการ
ความด อัลลอฮ์เท่านั้น ใช่แล้ว ครับผม โห
นะครับไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับโลโก้อามีนี
อาม
นะครับเป็นชื่อหนังเทิดเกียรติท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเราเห็นบรรดาภาพยนตร์ต่างๆที่ทำการเทิดเกียรติต่อบุคคลสำคัญต่างๆนี่เยอะแล้ว
น มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ใช่แล้ว
แต่บุคคลที่เทิดเกียรตินะครับบุคคลที่สำคัญที่สุดในโลกที่โลกจะต้องให้การเขาเรียกว่าให้เกียรติกับท่านเนี่ยนะครับ
ครับผม
มันกำลังจะเกิดขึ้น
อัน
นะครับมันกำลังจะถูกฉายขึ้นในสังคมบ้านเราและอินชาอัลลอฮ์นะครับ
ครับ
ภาพยนตร์นี้ก็จะถูกฉายไปทั่วโลกเลย
อินชาอัลลอฮ์ครับ
เป็นการแสดงถึงการให้ความสำคัญต่อท่านนบีเป็นการแสดงถึงการช่วยเหลือท่านนบีในขณะที่มีบุคคลที่ดูหมิ่นท่านนบีนะครับและพี่โครีก็มีความรู้สึกว่าการที่เรานั้นได้เรียกร้องผู้คนไปสู่อัลลอฮ์นั้นก็คือการที่เราได้นำแบบอย่างจากอัลอามีนเนี่ยมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราด้วย
ครับ ใช่แล้วครับพี่บุคอลีครับ
นะครับ ว่ายังไงครับ
คนที่บอกว่า พูดคำพูดที่ดีที่สุดนะครับ
ครับ
ต้องไปออกดาวะหรือเปล่าครับ
โอ้แน่นอนการดะวะเนี่ยเป็นสิทธิ์ของทุกคนที่จะต้องปฏิบัติต้องทำนะครับการดะวะในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องออกเดินทางนะครับไปไกลๆนะครับแล้วก็ทิ้งที่บ้านเอาไว้โดยที่ไม่มีใครดูแลอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับแต่การดะวะเนี่ยเราสามารถที่จะทำได้นั่งอยู่บ้านก็ดะวะได้
อืม อืม ครับ อ๋อ
ดะวะกับอัลลอฮ์ดะวะกับมนุษย์ดะวะได้สองแบบเลยดะวะกับอัลลอฮ์ก็คือการขอดุอาต่ออัลลอฮ์นั่นเอง
อืม อ๋อ
ส่วนการดะวะกับมนุษย์ก็คือเรียกร้องมนุษย์ไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองครับนี่แหละคือการดะวะ
ครับ คืออย่างจะให้เพื่อนสมมุติว่าเพื่อนเราไม่ใช่มุสลิมเนี่ยเราบอกว่าพระเจ้าของเราคืออัลลอฮ์เนี่ยครับอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่มากขนาดเนี้ยครับอัลลอฮ์สร้างนู้น
ครับ โอ้ เยี่ยมเลย ถ้าหากว่าใครสามารถทำได้ถูกต้องเลยนะครับอันนั้นเป็นการดะวะที่ชัดเจนมากนะครับพี่คนเห็นเหมือนมีสัญญาณส่งสัญญาณว่ามีสายสดเข้ามาใช่หรือเปล่าถ้าใช่ตัดสายสดมาพูดคุยกันได้เลยครับเชิญเลยครับ
อันนี้คือการเดาวะแบบนี้เหรอเปล่าครับ
ใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ
อ๋อ
อ๋อมีการส่งสัญญาณว่าเอ๊ะเวลาใกล้จะหมดแล้วกูจริงครับ
โอ้ยหมดแล้วเหรอครับ
ไวจริงๆเลยอ้าวนะครับกูจริงครับบอกกับน้องๆต่อนะครับว่าการเรียกร้องไปสู่อัลลอฮ์เนี่ยนะครับง่ายมากเลยกูจริง
ใช่ ครับผม
ดูเหมือนจะยากนะครับแต่จริงๆแล้วงานดาวะทุกงานเลยอาศัยความกล้าครับกูจริง
ใช่ อ
หากว่าเรามีความกล้านะครับแล้วเราก็รู้ถึงหลักการแบบอย่างที่มาจากท่านนบีเนี่ยนะครับใช้คำพูดที่มันเหมาะสมเนี่ยนะครับแค่รอยยิ้มกูจริงเชื่อไหม
ืม ครับผม
แค่รอยยิ้มเนี่ยก็ถือว่าเป็นการดาวะที่สวยงามแล้ว
อืมพี่บุคลีครับ
ว่ายังไงครับ
อย่างมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าครับคือการเรียกร้องไปสู่
ยังไงครับ
เส้นทางที่ดีดีๆก็คือรู้จักอัลเลาะห์อะครับแล้วก็เราเนี่ยอยากจะให้เพื่อนเรารู้จักสิ่งดีๆเนี่ยก็อัลเลาะห์ก็เลยบอกว่าทำอย่างเงี้ยมันก็เลยดีที่สุดเลยหรือเปล่าครับพี่บุคอลี
ถูกต้องเลยครับบุคคลที่จะดีได้เนี่ยก็ต้องรู้ว่าใครเป็นผู้ที่ให้ความดีเกิดขึ้นได้
อืม
นะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่พี่โคลีอยากจะบอกกับน้องๆนะครับที่บอกว่ามันเป็นความสวยงามเป็นประสบการณ์ที่ดีงามมากเลยนะครับกับคนที่ไม่ใช่มุสลิมนะครับเพียงแค่เราได้ไปนั่งพูดคุยกับเขาแนะนำตัวเหมือนกับที่ท่านนบีบรรดานบีทั้งหลายไม่ใช่นบีมุฮัมมัดอย่างเดียวนะครับ
ครับ ครับผม
นบีมูซานบีฮารูนนบีท่านต่างๆเนี่ยเวลาเขาจะไปไหนเขาก็จะแนะนำตัวว่าเขาเนี่ยเป็นใคร
อืม อื
เขาเป็นรอซูลที่มาจากอัลลอฮ์เราก็เป็นมุสลิมนะครับเป็นบุคคลที่ถูกส่งมาจากอัลลอฮ์เช่นเดียวกันนะครับ
ม ครับ
มาเรียกร้องผู้คนนั้นให้ไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับไปแนะนำอย่างนี้เลยครับผู้จริง
อือหือ
นึกว่าจะมีกระแสการต่อต้านอะไรไม่มีครับ
ครับ
เราแค่บอกว่าเรามาจากใครเรามาจากไหนนะครับแล้วอธิบายให้ฟังว่าสิ่งต่างๆที่อยู่รอบกายเราเนี่ยมีผู้ให้มีผู้สร้าง
อื
เพียงแค่นี้เองนะครับก็สร้างความเข้าใจที่ดีให้เกิดขึ้นแล้วนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยหากว่าเราได้ขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์อย่างที่บอกนะครับว่าดาวะทั้งสองทาง
ม ครับ
ดาวะพื้นดาวะเบื้องบนนะครับดาวะเบื้องล่างก็คือการดาวะเรียกร้องมนุษย์เนี่ยไปสู่อัลลอฮ์นะครับส่วนการดาวะเบื้องบนเนี่ยก็คือการขอดุอาต่ออัลลอฮ์นะครับให้กับเพื่อนพ้องของเราที่เป็นมนุษย์ด้วย
อืม อืม อืม
ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับที่จะต้องไปพร้อมๆกันจะแยกสิ่งหนึ่งสิ่งใดไปดาวะอย่างเดียวไม่ขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์เลยเนี่ยก็ไม่ได้
อ๋อครับ
แล้วกันครับว่ายังไงครับคุณจริง
พี่บุคอรีครับแล้วถ้าเราชวนคนอื่นเขาทำความดีอย่างเดียวแล้วเราไม่ได้ทำอย่างเงี้ยอัลเลาะห์จะให้ความดีกับเราหรือเปล่าครับพี่บุคอรี
อัลลอฮ์ก็จะให้ในสิ่งที่เราได้เชิญชวนแล้วเราก็จะถามในสิ่งที่เราเชิญชวนแล้วทำไมไม่ทำ
อืม โอ
ลิมาตะกูลูนามาลาตะฟาลูนะครับก็เป็นเหมือนเป็นบทสนทนาที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้ตำหนิเอาไว้สำหรับบุคคลที่เรียกร้องผู้อื่นไปสู่ความดีงามต่างๆนะครับแต่ไม่ยอมปฏิบัติเองเนี่ย
้ อืม ครับ อือฮึ
ก็เป็นสิ่งที่มันไม่เหมาะสมไม่สมควรนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่างั้นเราก็ไม่ต้องเรียกร้องถ้าหากว่าเรายังทำอะไรไม่ได้ไม่ใช่
อ๋อ
ก็ต้องเรียกร้องด้วยนะครับแล้วก็พยายามปรับชีวิตของเราเนี่ยให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่เราได้เรียกร้องผู้คนไปสู่สิ่งนั้นด้วยครับผู้จริง มันก็จะกลายเป็นความดียกกำลังสองเลย
อืม โอ้สุดยอดเลยนะครับพี่บุคอรี
เรียกร้องผู้คนไปสู่ความดีแล้วเราก็ปฏิบัติคุณงามความดีด้วยครับผู้จริง
อื
หมดเวลาแล้วกูจริงครับ
อ้าวเหรอ
เวลาไวมากเลยนะครับ
เวลาหมดขอเวลาอีกสักครึ่งชั่วโมงได้ป่ะครับพี่บุคลี
ยัง ไงกูจริงครับเราก็จะพยายามนะครับนำเสนอสิ่งที่เป็นประโยชน์กับน้องๆให้ได้มากที่สุดเลยนะครับและอินชาอัลลอฮ์ในวันพรุ่งนี้ในวันถัดๆไปเนี่ยนะครับเราก็จะพยายามเรียบเรียงนะครับรวบรวม
ครับ
ภาพบรรยากาศต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นจากงานดะวะห์เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับน้องๆจะได้มีเขาเรียกว่า
โอ้ ครับผม
inspiration อะไรสักอย่างนะครับเป็นเหมือนแรงบันดาลใจอย่างเงี้ยนะครับให้น้องๆนั้น
อ๋อ อินส อ๋อ อินสไปเดอร์แมนป่ะครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับไปเรียนรู้กันก่อนแล้วมาบอกน้องๆแล้วกันครับว่า
ครับ
อยากให้มีแรงบันดาลใจในการทำงานศาสนาของอัลลอฮ์ด้วยครับวันนี้กูจิงพี่บุครีและทีมงานทั้งหลายนะครับคงจะต้องบอกลากับน้องๆท่านผู้ชมไปก่อนครับมาพบกันได้ใหม่ในโอกาสหน้าครับอินชาอัลลอฮ์ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
โอ้ใช่แล้วครับ ครับผม ครับ อินชาอัลลอฮ์ครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
Who made the sand? Who made the stone?